วัสดีครับนะครับมาพบกับงานแก้ระบบใหม่ทั้งชุดครับผมวันนี้ก็มาดูกันนะครับผมก็ชุดซาวยังคงเดิมนะครับชุดประตูนะครับแต่เป็นระบบใหม่นะครับนะครับแต่ก่อนก็คือทำระบบมานะครับดอกแบบนี้แต่ไล่เข้าไป หา power สายเดียวนะครับทีนี้เราไล่ทุกสายทุกดอกนะครับผมไล่เข้าไปนะครับก็จะให้ทำงานคนละย่านความถี่นะครับจะได้มีมิติเสียงมีเวทีเสียงมากขึ้นนะครับผมนะครับเครื่องเสียงเนี่ยจะทำยังไงก็ได้มันก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่จะทำเสียงดีนี่มันทำยาก นะครับก็เป็นเปลี่ยน เราเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับชุดเดิมดูตามรูปเลยนะครับ นี่ตู้ใหม่ของเราก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับพร้อมไฟหน้าดอกเรียบร้อยนะครับ เอส เจ นะครับกล่องโมบายเพิ่มเติมก็คือกล่องโมบายนะครับเป็น เอส เจ สูตรใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับกล่องโมบาย สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่ะมารีวิวกันระยะไกลเหมือนเดิมระยะสิบเมตรครับพี่น้อง
ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา ขอเนื้อทองให้เธอจงหันมอง มา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่าได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน โอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ เออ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 
อ่าก็ฝากผลงานนะครับของทีมงานนะครับ เอส เจ ซ่าขอนแก่นบวกมหาสารคามนะครับผมก็เข้ามาดูแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามผลงานของทีมงานโสเจงซ่าครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับช่อง TikTok นะครับผมแล้วก็เพจร้านนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานโสเจงซ่าครับพี่น้อง
โอ มเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
แก้วขอบคุณครับ